พระอริยสงฆ์รูปที่สิบเก้า พระอริยเวทีเขียนทิตสีโลเปรียญธรรมเก้าประโยค วัดลังสีปาลิวันบ้านโพนตำบลโพนอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์ พระเดชพระคุณหลวงปู่เขียนทิตสีโลพระอริยเจ้าผู้งามพร้อมในอรรถและธรรม เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยความรู้และความประพฤติชำนาญ ทั้งทางคันธธุระและวิปัสสนาธุระ ท่านละทิ้งเกียรติยศตำแหน่งในทางคณะสงฆ์ มุ่งเพียงประดับเกียรติยศอันยิ่งใหญ่คือพระนิพพาน ละจากความเป็นพระบ้านเข้าสู่ความเป็นพระป่าได้อย่างสนิทใจ ท่านได้ฝากตัวเป็นศิษย์ท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตณวัดบ้านหนองผือตำบลนาในอำเภอพันนานิคมจังหวัดสกลนคร ท่านเกิดเมื่อวันพุธที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ณ บ้านโพนตำบลโพน อำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นบุตรของนายสังและนางค้อมภูสาหัส บรรพชาเมื่ออายุ สิบเจ็ด ปี ณ วัดสุทธจินดา อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ท่านได้อุปสมบทเมื่ออายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด โดยมีสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ติดโสอ้วนเป็นพระอุปัชฌาย์ พระโพธิวงศาจารย์เป็นพระกรรมวาจาจารย์พระธรรมปิฎกเป็นพระอนุสาวนาจารย์ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย เป็นต้นมา ท่านได้อยู่จำพรรษาที่วัดลังสีปาลิวันบ้านโพนอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์ ท่านได้ละสังขารเข้าสู่แดนอนุปาทิเสสนิพพานในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก รวมสิริอายุได้ เก้าสิบ ปี หกสิบแปด พรรษา